เอานี้ไหมคะ
อ่ะ
ไปเบิกนะคะ
หนาวไหมป๋า
หนาว ลมแรง
<laughs> โอ้เนาะเมื่อคืนลมแรงมากเลยเมื่อคืนนี่ สุดยอดเลย
เมื่อไรมันจะหมดลมเนาะ
อืมแต่วันนี้มันมันแดด มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากจอมพามันโอ้ลมมันตี <laughs> ขี่ไม่นี่เลย
อือหือ ไปกลับบ่ป๋า
ผมไปกลับ
ไปครับ
โอ
ผ้มเอารถไปจอดอยู่ไอ้บ้านนี่บ้านหนองยาง
ไป
อันนี้ 56
โอ
ไอ้ตร้งทางเลี้ยวไปบัวโคกนั่นแหละ
อัน นี้
อืมอืม
มัดหน่อยไหมคะอันนี้
ไม่ได้แค่นี้เลย
จ้า เหลือ985ค่ะ980ค่ะ
580
จ้า
มีคนตามไปตาม
จ้า
ไม่มีปฏิทินแจกป๋ามั้งเลยเนาะ
จ้า จ้า
มีไหมลูก
ยังไม่มา
ยังไม่มาเลย ป๋าอยู่จำพาอยู่บ้านอะไร
ตะกวน
เอ้าบ่
ที่ไอ้เขาที่ไอ้เด็กมันไปถีบรถไอ้
โอ
ถีบรถไปชน้เสาไฟฟ้าตาย
ยเนาะ
สารเด็กน้อย
มันไล่ ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้อ่ะไอ้คนนี้ตายคนตามไปฟันอ่ะนะ
เออ โอ้
ไอ้
เออ
คนนี้ตายมันซ้อนสาม
เออ
ไอ้คนตามไปมันซ้อนสอง
เออ
พอไปถึงปุ๊บ ไอ้คนนั้นมันจะฟันคนนั้นไม่ได้ฟันอ่ะไปถีบปุ๊บมันก็ เอารถไป
ชนเสา
ชนกับเสาไฟฟ้าเลย
เสียหลักไป
สงสารเด็กน้อย
โอ้โห ไม่คุ้มเลยเนาะ
อายุน้อย
ตรงนี้นะเขา
ป๋า
รู้สึกม.2ใช่ไหมคะเด็กม.2
พูดถึงเรื่องไอ้พวกไอ้ ทีวีนะ
อืม
เขาไม่ได้เอ่ยเรื่องไอ้ เรื่องพวกไอ้นี่นะ
อืม
โรงเรียน
อืม
คือมันโรงเรียนนั้นโรงเรียนไง
ไม่พูด
โรงเรียนไหน หนึ่งในอำเภอนะ
จอมพระประชาสรรค์ก็ไม่พูดเนาะอืมอื
ดี เขาไม่นี่ เขาไม่พูดหรอก
ม ครับผม
พูดเขาไม่พูดเรื่องโรงเรียนมาจากไหนนะ
อืม อืม จ้าจ้าขอบคุณครับป๋า โอ้ยสามศพเนาะไม่ใช่ง่ายๆเนาะอืม
ตามจบ ชนยังในมอเตอร์ไซค์เราเละหมดอ่ะ
โอ้โห
มอเอ็มอยู่ติดนั่นแทงหมดเลย
อืม แย่เนาะ
มันหนีตายเนาะเพราะนั้นมันตามไปทันมันก็ถีบตูดแล้วมันเสียหลักไปชนเลย
อืม อืม โอ้
มันแอบข้างอันนั้นมันรถ มันมีดัง
พ่อแม่
เว
อืม
ลาแม่มันพูดกับมันก็ไอ้นั่นมันก็เข้าข้างแม่มัน
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บไอ้น้องก็บอกว่าขี่รถหนีแบบสะใจก็บอก
อืม <laughs> ประเทศไทย อืม ไปแล้วรถมนุษย์ไฟฟ้า ก็ขาประจำ อากาศเย็นมากวันนี้ ในตลาด งานงิ้วเขายังไม่เก็บ โคมไฟ มีหมาอีกตัวหนึ่ง เย็นมากอากาศเย็น แต่เมื่อวานนี้เย็น วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ซอยข้างบ้าน ร้อนมากเลย เนี่ยช่วงว่างๆก็เก็บตรงนี้พอดีมัน หญ้ามันขึ้น มันรก จอดข้างบ้าน นี่ลมแรงมากเลย โอ้โหเมื่อวานนี้ ลายหมดเลยมั้ย เมื่อวานหลบไอ้วัว นั่นปิง เจอไม้ขีดข่วนหมดเลย เดี๋ยวมันจะออกมาอ่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมา หิวข้าว นี่ได้มา ระวังรถระวังรถ เอาหนูมา มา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  มาเร็วมาเร็ว มาข้ามมาข้ามมาเร็ว มา หิวข้าว มานี่มา เร็ว <laughs> เร็ว มานี่มา ไม่มา หนาว <laughs> ก็หนาว ไม่ยอมมา ไหนล่ะ เจ้าของอ๋อ เก็บของมายังไม่หมดเลย เก็บอีก3 วันชี อ๋อโทรศัพท์อ่ะ โอเคสู้ๆครับ